สวัสดีค่ะ ดิฉันพยาบาลจันทนงอินสุข หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุ จังหวัดชลบุรี ขอต้อนรับเข้าสู่รูปแบบการบริการแนวใหม่ New Normal Medical Service การดูแลผู้ป่วยทางไกล ปรึกษาทางโทรศัพท์ หรือผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แบบวิดีโอคอลและ telemedicine รับยาทางไปรษณีย์ค่ะ เปิดให้บริการแผนกผู้ป่วยนอก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงพยาบาลได้ปรับปรุงรูปแบบการให้บริการทางการแพทย์ เพื่อลดความแออัดในโรงพยาบาล ลดการแพร่กระจายเชื้อ เป็นระบบบริการแบบใหม่ ที่เป็นทางเลือกในการรับการรักษา ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยผู้สูงอายุ ไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพิ่มการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing กลุ่มผู้รับบริการต้องมีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาล และยินยอมในการเข้าร่วมการรับบริการ ขั้นตอนการรับบริการ ผู้รับบริการแจ้งความประสงค์ผ่านการโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม แปด สาม สี่ สาม ห้า หก แปด หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เอส จี เอช ดอท เอจจิ้งไทย หรือสแกน คิว อาร์ Code สอบถามการบริการของทางโรงพยาบาลค่ะ พยาบาลติดต่อสอบถามประวัติสุขภาพเบื้องต้นที่อยู่ปัจจุบันเพื่อจัดส่งยาทางไปรษณีย์พร้อมเบอร์โทรศัพท์เพื่อติดต่อกลับและนัดหมายวันเวลาวิดีโอคอลกับแพทย์ประจำคลินิกนะคะ เมื่อถึงวันนัดหมายงานเวชระเบียนจะตรวจสอบสิทธิ์และลงข้อมูลในเวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์ พยาบาลบันทึกข้อมูลทางสุขภาพและส่งต่อข้อมูลให้แพทย์ แพทย์จะซักประวัติวินิจฉัยวางแผนการรักษาผ่านวิดีโอคอล สั่งยาและนัดหมายติดตามอาการครั้งต่อไปค่ะ หลังจากนั้นพยาบาลออกใบนัดพร้อมปริ้นใบนัดหมายเพื่อจัดส่งทางไปรษณีย์ค่ะ การชำระเงิน เจ้าหน้าที่การเงินทำการบันทึกข้อมูลเลข สิบสาม หลัก เพื่อยืนยันยอดค่าใช้จ่าย แจ้งยอดค่าใช้จ่ายให้ผู้ป่วยทราบ และออกใบเสร็จรับเงินให้ท่านค่ะ หากมีค่ายาสิทธิ์เบิกจ่ายตรง สามารถเบิกจ่ายได้ตามสิทธิ์ หากมีส่วนเกินต้องชำระเงินเองนะคะ สำหรับผู้ที่มียา เภสัชกรจัดเตรียมยาและเตรียมเอกสารแนบเบิก จัดส่งยาทางไปรษณีย์โดยนัดหมายรับยาภายใน สาม วัน หลังจากนั้นเภสัชกรจะติดตามการรับยากับผู้รับบริการค่ะ สำหรับผู้รับบริการที่สนใจ สามารถทำการจองคิวนัดหมาย หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด สาม สี่ สาม ห้า หก แปด ขอบคุณค่ะ